สวัสดีคุณผู้ชมโอ้ผม
What the fuck
Kutcha เองนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ครับผมกับใน GTM นะครับ ในซีรีส์ไหนคุณซีพูดดิ
ในซีรีส์เซน
โอ้ my god
ปาก
โอเคนะครับ คือเราจะให้คุณซีครับผม teleport ไปกับเรานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความรู้ใหม่อะผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันมีการเรียกแท็กซี่ด้วยนะครับคุณผู้ชม The Park เนี่ยไหนวะ อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อันสุดล่างสุดเอาไปปะ โฮม
อันนั้นเฮ้ยคุณซีคนเต็มเลยว่ะ
เฮ้ย
เอาอันนั้นฟาดนะยัง
ยิงยังไงอะ
คุณซีเอานั้นฟาด เอาตะบองฟาดเห็นไหมเราได้ตังค์มาแล้ว
เบสบอลเหรอ นี่คืออะไรอะ
400 loot chest ครับผมคุณผู้ชมยังคุณต้องรอมัน loot ก่อน ต้องรอให้มันแบบรีเวลา
อ๋อโอเค
แล้วมันจะมีปืนมีอาหารอยู่ข้างใน
อ๋อคือตอนนี้เราก็ ต้องเอาชีวิตรอดในนี้
ถูกต้อง
โอ้โหแล้วกดแท็บดูฮะ
คนเป็นล้านนะครับตอนนี้คืออันนี้ผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ส่วนของของผมส่วนใหญ่จะไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งทั้งตังค์ทั้งอะไรนะครับ
แล้วใน stick นี่คืออะไรอ่ะที่ผมได้มา
ฮะ ไหนวะ stick เฮ้ยคุณซีหลังมันมีปืนมันมีปืนโอ้โหโอ้โหมันบอกว่า the player has teleport protection for
เฮ้ยไม่ได้แล้วพวก
ผมตายมันเป็นปืนแล้วเรามีแค่อันนั้นไง
โอ้ my gosh
เห็นไหมกูเสียไปอีก200
อ๋อ นี่คือเสียเราเสีย200แล้วก็ ทุกอย่างก็หายหมดเลย
ใช่
ดีไฮเวย์
Xmas เนี่ยเหรอครับ
ใช่คริสต์มาสไปไหมไป
ไป ครับผมรอแท็กซี่ก่อน โอ้มันเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี่คนแม่งเยอะว่ะอย่างเงี้ย
โอ้กี่วินะ ผมมาละปึ๊บ
โอเคโอ้โหแม่งเกิดซ้อนคนอีกคุณซีหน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 ี
เฮ้ย นี่เหรอ
หนีดิ
โอเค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 
แต่ถ้ามันมีปืนเราก็ชิบหายเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยรุด
ตรงนี้ loot กู loot
โอ้โหผมได้ RPG ยิงได้เลยปะ
คุณสามารถใช้ได้นะใช้ได้นะจริง
ยิงกดตัวอะไร
ขี้ขวา
Rank up to
อ๋อ RPG ต้องใช้แรงครับผมคุณซีคุณเห็นไหม
Oh my gosh
คือเรามีปืนพกอยู่คือเรายิงไอ้เจ้าหมอนั่นได้เว้ย
โอเค
ยิงมัน <laughs> ยิงอะไรวะเนี่ย
มันยิงไม่โดนเลยวะ
ไอ้เหี้ยผมยิงไม่โดนชิบหาย
ผม reload ก่อน
ผม reload แป๊บ
ผมจะยิงผมต้องฆ่ามันให้ได้เว้ยมันอยู่ไหน
ใช่เวลาเราฆ่าได้แล้วปุ๊บเราจะได้ตังค์ไงคุณซีเนี่ย
ไม่ได้ละ
เอามันหายไปแล้วว่ะ
นี่ไม่ได้หาย
นี่ไอ้ยิงเหรอโอ้ยิงโอ้โห
ใช่
มันไม่ตายว่ะคุณซี
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ
เฮ้ยมันไปไม่ได้ โอ้ยคุณซีคุณยิงผมชิบหายกูเกือบตาย
โอ้ ผมยิง ใช่เหรอเลือดเหลือเท่าไหร่
<laughs> ผมหายไป4หัวใจ
เฮ้ยผมได้เงินว่ะ
เฮ้ยมันตายแล้วเหรอ
เย้
เห็นไหมคุณได้ตังค์สุดยอดเล่นไปแล้วใช่ไหมโอเคเราแยกกันไปนี่เลยเราเล่นไม่ใช่
ได้มา 400 โอเค ป่ะแยกเลยเหรอ นี่เรามา loot case ดีกว่า
ใช่รูทไอ้คุณต้องรอเวลาก่อน
เฮ้ย sniper ว่ะ
sniper คุณใช้ได้นะโอ้โห
ใช่เหรอวะ
ใช่
เฮ้ยยิงได้เลยปะ
ยิงได้คุณยิงมันนี่ <laughs> โอ้ my god คุณซียิงดิผมยิงช่วย
โดนปะ
ไม่โดนกระสุนพกผมแม่งจะหมดแล้วเนี่ยชิบหายเดี๋ยวผมยิง
ใช่เหรอ ผมยิง ผม
ยิงโอ้โห
โอ้โหแกงแบงมันใช่ไหม
ยิงจริงแกงแบงโอ้โหผมแม่งจะตายคุณสิจะตายแต่ยิงจริงยิงตายว่ะเฮ้ยคุณซีคุณจะเก็บตังค์กูไปเหรอ
ไหน ได้ปะ ไม่ต้องห่วงครับผมขอเฮ้ยผมได้ปืนอะไรมาไม่รู้ว่ะ
เรียบร้อย ตังค์กูไม่เหลือเลยคุณซีผมขอด้วยตอนนี้กระสุนพกผมหมดแล้วเนี่ย
เอาจะเอาปืนอะไรอ่ะ
ปืนอะไรก็ได้ทิ้งมาเถอะตอนนี้คุณซีมันอยู่หลังกูแล้ว
นี่เอาปืนนี้ไป ไหน
เออนี่แหละโอ้โหปืนไรเฟิลโคตรสุดยอด
เฮ้ยเฮ้ย Kutcha
เฮ้ยผมเจอหน้าเพเดอุ้ยคุณซีไหวไหม
โอ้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 ผมจะตาย
โอ้โห โอ้โหใครยิงเราวะคุณซีหลั
ที่ มีคนหลังมึงเฮ้ยโอ้โหไปร้านเลย Kutcha
ง โอ้โหเป็นล้าน เป็นล้านจังหวะนี้สุดยอดผมตายแน่ผมตายแน่เหลือครึ่งหัวใจ
จุกมัน จุกก่อน โอ
เดี๋ยวผมเก็บตัง้ค์คุณได้ สุดยอดเก็บตังค์
มาตังกูเฮ้ยแต่ผมได้ตังค์เว้ย
ตอนนี้เก็บตังค์ให้แล้วเก็บตังค์ให้
คราวนี้เราก็ไปฝากธนาคารไว้
หรือคุณไปซื้อปืนไหมซื้อปืนไหมเราแบบสู้เขาไม่ได้ไงตูดจน
โอ้โห
<laughs> 1,000ผมไม่น่าจะทำอะไรได้วะ
เออว่ะเนี่ยถ้าเราจะเอา Tommy gun เนี่ยก็ใช่เห็นปะ
เออ
ถ้าจะ
24,000
ทอมมี่เนี่ยโอ้โหโคตรแพง มี MP5 ไหม MP5 นี่เท่าไหร่เนี่ย800ว่ะไมโคร
เออผมซื้อดีกว่า แล้วซื้อกระสุน
เฮ้ย ผมก็ซื้อต้องซื้อกระสุนด้วยเหรอ
เออใช่กระสุนเรา
กดตรงไหนอะ
ไม่งั้นมันไม่มีนี่ไงคุณเห็นแม็กมันไหม SMG Ammo โอ้ยคุณซีไอสตีฟไม่กอด
เนี่ยเหรอ ยิงไม่ได้
มันยังยิงไม่ได้ครับเพราะว่าเราเพิ่งเกิดมาต้องรอสักพักหนึ่ง
อ๋อ
นี่คุณรุดโอ้โหมัน้ตีว่ะแม่งยิงมัน
โอ ตะบองตะบองอุ้ย Kutcha มึงจะตีกูมึง
คุณซีเอาไว้ขอโทษคุณ
เฮ้ย
ตบมันดิ What อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงผม
โอ้ยด้านหลัง Kutcha
ไอ้ห่านเกือบตาย
นู่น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 
มันมากันเป็นแก๊งสเตอร์แก๊งสเตอร์กู
โอ้กูจะตายกูจะตาย
reload แป๊บครับผมมันแม่งก็ใกล้ตายแล้วแหละผมยิงมันขนาดนั้น
จะตาย อุ้ยมันมีตัวหนึ่งมา
ใช่ใช่
ไปแล้ว Kutcha
ยิงไม่ตายยิงไม่ตายกูกระโดดหลบ กระโดดหลบกระโดดหลบเอ้ยมันไม่ตายว่ะคุณซีคุณช่วยผมหน่อย
ไหวไหม Kutcha ผมเลือดผมก็จะหมดแล้วอะ โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วมันตายแล้ว
เยี่ยมเลยคุณซีผมจะได้เก็บ
ข้างหลังข้างหลังมี
ข้างหลังมีอีกเหรอ
เอา เฮ้ยผมได้เบอร์เกอร์
ผมก็ได้เบอร์เกอร์ดีเลย
โอ้โห
คนมันเยอะไอ้บ้า
โอ้โหอู้
อุ้ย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 
อุ้ย Kutcha ข้างหลังกู
มันยิงมาว่ะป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 ะหนีก่อนหนีก่อน
โอ้ผมจะตายแล้วผมฮิวตัวเองก่อน
โอ้โห คุณซีคุณเอาเบอร์เกอร์ไปไหมเอาของไปไหม
ไม่เบอร์เกอร์ผมกินอยู่
ผมมีของเยอะมาก
อุ้ยแต่เริ่มเพิ่มเร็วมากผมชอบ
ใช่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  นี่คุณซีผมใส่หน้ากากแล้วโคตรหล่อ <laughs> Black Ops
มันเหมือนใช้ 1 โอเค แล้วนี่คืออะไรอะ
อันไหนอะ
ATM เหรอ
ATM คุณสามารถฝากเงินตรงนี้ได้ด้วยไงเราฝากแป๊บไง
โอเค ทำการฝากไปเท่าไหร่ดี
ฝากหมดเลย
หมดเลย หมดเลยนี่กดตรงไหนอะ
คุณเห็นกดคลิกขวาปุ๊บ deposit ใช่ไหมแล้วไปที่ all คุณเห็นไหมอันสุดท้ายอ่ะ
อ๋อนี่ไงเอ้ย
โอเคกูมี 5,000 แล้วเนี่ยรวยรวยลืมไปเราเก็บของไว้ใน
รวย เฮ้ย
backpack ต้องรอสักแป๊บหนึ่งเพราะตะกี้ผมยิงคนไปไง
เรา
ผมยิงคุณไปไง
อ๋อมัน level down ขึ้นเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราต้อง
มันเกี่ยวปะ
มันน่าจะเกี่ยวครับผม นี่โอเคผมเปิดได้ละ เราก็เก็บของเว้ย
อู้ปืนอะไรวะเนี่ยผมอยากเห็นรูปทรงมันดีๆครับ บูชเค
เอาว่าผมเก็บของแล้ว
โคตรเท่
การเริ่มต้นใหม่นี่อุบาททุกรอบเลยคุณซีโคตรเซ็ง
ปึ๊บ
คุณเก็บของไว้เลย
ไอสติ๊ก
เวลาคุณฆ่าคนได้
นี่ไม่เอาแล้ว
รอบหน้าเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อปืนอีกไง
วันนี้มันอะไรวะเนี่ยเราซื้อบ้านที่ไหนอะ
นี่ไงคือไอ้บ้านพวกเนี้ยบางทีมันจะมีป้ายติดเอาไว้เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยเห็นไหม
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหมมันต้องใช้ permit ในการ ซื้ออย่างเงี้ย แล้วก็ข้างในบ้านจะมี25กล่องอย่างเงี้ย
กล่องคือเก็บมาสามารถเข้ามาเก็บในนี้ได้เลยเหรอ
ราคาเท่าไหร่มัน ใช่หรือว่าคุณจะสามารถ teleport มาที่บ้านเลยก็ได้เป็นไง
เคผมอยากได้มั้งอ่ะ
แต่บ้านแถวนี้แพงครับผมเพราะว่ามันเป็นบ้านแถว hood
เฮ้ยข้าเช้ามีตี้
ไหนตี้ไหน
นี้
เอาจริงดิกูมีแค่ SMG เนี่ย
เฮ้ยข้าเช้าไม่ต้องห่วงเว้ย we got this แล้วจะยิงมันยังไงวะ
ฮะ เฮ้ย
มี
เหมือนมีใครยิงผมเหรอคุณซีโอ้ดูดิ
โอ้โหผมเห็นแล้วโอ้โหตี้ข้าเช้า
โอ้โห โอ้โห ชิบหายละ ยิงไหมบวกไหม
มาหนึ่งนี่ผมมี grenade วะ grenade กดตัวอะไรปะ
กดขี้ขวามั้งเพราะผมไม่เคยใช้ เดี๋ยวผมยิงแป๊บยิงคุณซีโดนรัวๆโดนรัวๆโอ้โหมันเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้ว
เ
เอาวะยิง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 
ออผมยิงฆ่าผมฆ่าเปล่า
เอาเหรอ
ผมฆ่าเปล่าวะ
เอาเหรองั้นคุณไปเก็บศพเลยเฮ้ยมันมีเพื่อนมันดักรออยู่คุณซีกระสุนกูหมด
โอ้โหรีแป๊บนึง
โอ้โหจัดไป
อ้าวตายปะผมฆ่ามันเปล่าวะไม่ดิ
ฮะ ผมไม่รู้
เราจะดูยังไงว่าเราฆ่าใครอะ
ฮะ
UQ อ๋อนี่เนี่ย 800เด้งมา 800
นี่ไงมันจะมีคิว ใช่ คือคุณต้องไปเก็บที่ศพมันก่อนนะคุณถึงจะได้ตังค์
อ๋อ easy easy อ๋อโอเค
อู้ว้าวอันนี้ชุดเกราะ
เฮ้ยผมมี sniper นี่ใช่ไหม โอ้โหแต่มันไม่
ไหนเหรอเฮ้ยคุณซีคุณเอาคุณใส่หมวกใส่หมวกคุณจะได้อึดใส่ตัว
ค่อยเลียว ใส่หมวกเหรอ นี่ข้าจะแบ่งกัน
เฮ้ยโอ้โหซุปชิบหาย
แบ่งกัน
ซุปไก่
ซุปไก่ซุปไก่เฮ้ยผมมี grenade small ball ผมไม่เป็นว่ะผมไม่เป็นนะช่างมันเถอะไม่เป็นไร
<laughs> ซุปไก่สกัด คุณรู้ไหมว่าการซื้อบ้านหนึ่งหลังเนี่ยคุณต้องเติมไปกี่พัน
เติมเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้มันเยอะนะเพราะว่าบ้านหรูๆแบบ
แล้วมันถาวรปะ
ถาวรนะผมคือมันจะถาวรในเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเล่นน่ะกู lag spike วะ
เราฝากกันทั้งหมดครับโหนี่กล่องกำลังจะสามารถรูดได้ครับนะ
เฮ้ยแป๊บนึงผม
อุ้ยโอ้โห
ฝากตัง900ก่อน
ซุปโอ้มันมีคนตายกันนะ
ไหนมีคนตายโอ้เดี๋ยวโอ้โหตรงนี้นี่ของ loot ได้แน่นอนกู loot แป๊บคุณซี
แบ่งคนละสอง แบ่งคนละสองกันใช่ไหม
กูได้แต่กระสุนมาว่ะอ่ะคุณเอาตรงนี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้เฮ้ยคุณซี มันจะมีหลังมาจะมีหลังมาจะมีหลังมาเป็นตี้คุณซี
ไหน
กู loot แป๊บโอ้โหกำลังเปิดกล่องได้ยิง
โอ้โห โอ้ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
เอ้ยผมยิงไม่ได้กระตุกแหลกเน็ตคนไทยอู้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 อู
โอ้เขาจะตายเหรอ
้ ตายคุณซีคุณไปเก็บศพผม อย่างน้อยๆคุณก็ได้ตังค์ผมอะ อย่างน้อยๆผมจะได้ไม่เสียตังค์
ไหน
เอาคิดกูด้วย
เฮ้ย
นี่
มันมากไปแล้วมันจะมากไปแล้วพวก
คิดผมเอาได้เว้ยแน่ คุณซี
มีคน
ข้างหน้าข้างหลังเพียบ นั่นแหละมันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว
2 1ปุ๊บ
เฮ้ยคุณซีมันตีหลังคุณอะด้านหลัง
ผมตาย
โอ้ผมยิงมันตายผมยิงมันตาย
ผมอันนี้ทีลิง
ลูกซองผมแรงมาก เฮ้ยคุณซีตรงนี้จะเปิดได้แล้วเดี๋ยวคุณเปิดเดี๋ยวผมยิงสตีฟสตีฟตาย
เร็ว โอ้โห Kutcha ทำไมเถื่อนจังวะ
800 ไม่รู้ดิลูกซองแรงมากอ่ะเนี่ย
เอ้ยเป็นชื่อลูกซองอะไรอ่ะอ้าวทำไม
Heavy Shotgun
loot chest ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แต่มันหนักเหี้ยๆเลยอ๋อถ้าคุณกดคลิกขวาแล้วคุณจะได้กระสุนมาถ้ามันไม่มีอะไรนะเฮ้ยโอ้โหตายอีกแล้วคุณซี
อู้อู้อู้
โอ้โหของกู
ผมต้องการ healing นะจ๊ะ
ไม่ แม่งแตกไปหมดเลย
ผมต้องโอ้โหมีน้องไก่โอ้กระชา
เออน่องไก่เอา
ไอคนนี้มันคนเติมนี่หว่า
เฮ้ยเอาเหรอโอ้โหคุณเก็บพวกชุดเกราะอะไรพวกนี้เลยรู้ไหมชุดเกราะพวกนี้เนี่ย 2-3 พันเลยนะเฮ้ย
โอ้โห
แต่ของผมผมได้ทุกวันไงคุณไม่ต้องห่วง
โอเค ดีว่ะเฮ้ยแล้วทำไมโอ้โหบ้านเฮ้ยต้นไม้ไม่ 3D ด้วยนะ
ไม่อันนี้มันต้นกัญชาเปล่าวะใช่ต้นไม้ 3D
เก้ผม backpack เลยตอนนี้โอ้โห backpack ผมเล็กอะสามารถอัปเกรดให้มันใหญ่ได้ปะ
ของผมก็เล็กเหมือนกัน
ผมมีตังค์อยู่อะผมสามารถ ฝากให้หมดเลยเดี๋ยวผมจะมาปั๊มเงินด้วยเดี๋ยววันไหน
ได้
ว่างๆผมจะมา live stream ปั๊มเงินเอ้ยช้าแบ่งกัน
ไหนเอาอาหารใช่อาหารผมต้องการแค่อาหารเนี่ย
เอาอาหารมา อ่ะ โอเค
เฮ้ยไก่
ใช่ปะ นี่ผมมีอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยมันคืออะไรอะ
สุดยอดป่ะ ไหนอะ อันนี้มันชุดเกราะนะหรือเปล่า โอ้โหชุดเกราะโคตรโหดคุณซีคุณเก็บชุดเกราะคุณเอาไว้เลย
ดีปะ
ผมไม่รู้ดิ
diamond chestplate
เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะคุณซีผมไม่เคยใช้ว่ะแต่ทางน่าจะอึดมากๆอ่ะเฮ้ยคุณซีหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
มึงเจอโอ้โห heavy shotgun ผมจัดไปหนึ่ง
ไหน
ข้างบน
ใครยิงกู
เฮ้ย มันอยู่ไหนหลังผมยิงปั๊บโอ๊ยตาย
ตายปะ
มันตาย
ผมหิว โอ้โหกระชามันโคตร carry เลยว่ะแม่งผมแม่งโคตรกาก
เฮ้ยไม่ลูกซองผมดีมากอ่ะ แล้วมันขึ้นไปข้างบนยังไงวะ อย่างนี้ผมจะเอาของมันยังไง
โอ้โหเว้ยนะ นี่อะไรเนี่ยโอ้โห chicken wing
ปีกไก่ชิบหาย
ไปแต่ผมใช้เมื่อกี้ของคุณมันใช้อะไรนะ
อร่อยเลย ฮะ Heavy Shotgun ครับผมมันเดินช้าแต่มันแรงอ่ะ
Heavy ประมาณกี่บาท
ไม่รู้ดิ
โอ้ยไปเอามันไปเอามันเนี่ย
ของผมได้ทุกวันอ่ะ
ไปเอามันไปเอามัน
ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งของผมผมได้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมกระโดดยิงกระโดดยิงอุ้ยอุ้ยคุณสิ
โอ้โหก็จะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหตายตาย
โอ้ยกระจาเก็บของกู
โอ้โห my god เดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยวผมเก็บ
เฮ้ยมีคนมา
โอ้โอ้คุณสิมันตีหลังผมไอ้บ้านี่ไงล่ะ
โอ้ my god ผมมุสาเฮ้ยผมสามารถ เอาไอ้นี้ได้เว้ยเฮ้ยแล้วผมจะไปช่วยคุณกระจาอย่าเพิ่งตายนะ
ฮะคุณจะไปช่วยผมเนี่ยนะ
ใช่แล้วคุณจะไปช่วยมึง
อ้า โอ้มันยิงผมแป๊บนึงยัง
ตายปะ ผมกำลังไป กระจา กระจาอย่าเพิ่งผมกำลังไป
อ้าจะตายแล้วครึ่งหัวใจ
เป็นไงกระจา
ใกล้แล้ว
เฮ้ยกระจาอย่าเพิ่ง
ใกล้นอน
กระจา5 วิ
ผมเหมือนครึ่งหัวใจเนี่ย
แท็กซี่กูมาช้ามากเลยเรียกแท็กซี่มาเร็วๆหน่อย
แท็กซี่แล้ว เฮ้ยผมยิงแล้วยิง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 โอ้โหแม่งโดนบ้างไหมเนี่ย
โอ้ reload อยู่ reload อยู่
ผมก็เรียกโอ้ผมจะตายคุณสิเดี๋ยวคุณมาเก็บของผมแล้วกันเดี๋ยว tag team กัน
โอ้
โอ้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 มึงเอาใช่ไหมเอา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 เหรอเอา criminal criminal อู้
โอ้ โคตรแหลก โอ้โหกระชา เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไมมันเก่งจังอะ
มันกระโดดยิงอะผมยิงไม่ทัน
โอ้
โอ้ไม่ของสุดโหดกู Heavy Shotgun วันพรุ่งนี้กูต้องเอาใหม่เลยไอ้บ้า
<laughs> เฮ้ย heavy shotgun นี่เท่าไหร่วะผมจะไปซื้อมั่ง
ผมไม่รู้อ่ะ
แล้วเราก็เอาของใน backpack มาใส่ใน Ender Chest ใช่ไหม
ใช่ใส่ได้ เป็นไง
โอเค
บอกแล้วสนุกสนุก
โอ้เก็บใช้ปืนอะไรดีวะต่อไปเอามีดไปจวกมันดีกว่า มีดไปจวกมันนี้มันคืออะไรอ่ะมันคือ อ้าว golden อ้าว มันเป็นไอ้นี่ไม่เป็น damage หรอกผมว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร golden shovel
เอาของใน backpack
นี่ heavy shotgun อันนี้มันเท่าไหร่วะ
เก็บไว้ในนี้ด้วย
อุ้ยกระสุน44นัด ผมจะไปเว้ย
จัดไปเดียวคุณเพื่อน
ผมจะไปบวกมัน
เอาอีกสักรอบนะครับเอาอีกสักรอบ
ไป ไปไหม
ไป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 แต่
3
ของตอนนี้ผมแม่งโคตรไม่โอเคมาแล้วมาแล้วโอ้โหผมติดมืดด้านหลังคุณด้านหลัง
โอ้กระจา เฮ้ยนี่เอาข้างหน้ามันก่อนนี่ ยิงได้ยังวะ
ยัง
ยิงได้ยัง
เอาวะ
เฮ้ยกระจา
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ มันเป็น dealer เลยนะเนี่ย คนค้าขาย
เอาเว้ย มึงมา
โอ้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 โหผมยิงไม่ได้เลย
โอ้โห
ลูกซองกูกระสุนหมด
กระจาเราต้องเอามัน
ผมเหลือแค่พกเนี่ยสุดยอดมาก
ผมต้องเอามัน
เป็นไงซีไหวไหม
ยิงมันจุกไง
<laughs>
โอ้โห
เก็บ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 นั่นแหละคุณซี
โอ้โห
ถ้าคุณมีปืนอะไรจำๆคุณให้ผมด้วยเอาปืนกลน่ะเอาไม่มีเหรอ
นี่มันชุดอะไรอ่ะ ไม่มีว่ะ ปืนกลเหรอมีแต่ shotgun ว่ะ เฮ้ยมีคนกินอาหาร
<laughs> ไหน ในนี้เหรอ
ใช่ นี่ไง
นี่เหรอ วันนี้ผู้หญิง
ยิงมันได้ไหม
ผู้หญิงมันไปแล้วอะ
เราต้องไปเอามันเว้ย ไรเฟิลเนี่ยแรงมากเอ้ยไอ้ shotgun เหมือนกันนี่ว่ะ
นี่เราว่าเราไปอยู่ตรง กลางๆ ไปอยู่ตรงนู้นดีกว่าคุณซีเราอยู่ตรงแถวนี้นี่ไม่ไหว
ไป
ผมต้องหาของรูทไม่อย่างนั้นนี่ ผมตายแน่
เอ้ยอ๋อหลุดไปแล้ว อ๋อมันต้องกดมือเปล่าปะ
ใช่ใช่ต้องกดมือเปล่า
ไม่ใช่โอ้
ว้าว SMG นี่แหละที่ผมตามหา
ไอรอน ให้ผมเก็บของที่ไม่ได้ใช้ก่อน โอ้ คนยิงผม
ไหนผมไปช่วยแล้วโอ้ไอเจ้าหมอเนี่ยไอชิบหายตัวเนี้ย
โอ้
คุณซีนี่เดี๋ยวเพิ่งตามเข้าไปอ้าวอู้อ้าว
หลังมึง
โอ้โหหลังผมว่ะ
โอ้โหอะไรวะปืนอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย โอเคนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นการชวนคุณซีมาเล่นแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวถ้าอยากจะให้คุณซีมาเล่นอีกก็กดไลค์นะครับชอบมากๆกดแชร์เดี๋ยวลืมคำปิดตัวอะไรวะ
ใช่แล้ว yes
ใครชอบกดไลค์
ถ้าชอบอะไรชอบมากๆก็ซับ
สำหรับวันนี้ผมเนี่ยนะครับขอบคุณมากครับ